สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมติมเกมเมอร์อีกรอบหนึ่งนะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Terraria นะครับใน อี พี ที่สามกันแล้วนะครับ ก็อ่ะหลังจากที่คลิปที่แล้วได้ลงเหมืองหาแร่นะครับ อ่ะก็ได้ไปเจออะไรนะผมแอบเล่นหลังไมค์ด้วยนะ ก็ได้ไปเจออะไรต่างๆนานานะครับอืมแร่ม่วงที่ผมว่ามันยังไม่พอสำหรับครับอุปกรณ์ก็ไปหามาได้ เอ่อ pickaxe นะครับ ก็ ขุดเร็วนะครับเนี่ย pickaxe ขุดเร็วมาก นะครับ pickaxe นะครับ กับขวานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเก็บทำเป็นดาบนะครับ กับชุดเกราะนะ ก็อ่าเราจะไปหาแร่อะไรนะเขียวๆนั้นด้วยนะที่ผมบอกว่ามีเยอะนะ อ่าเราได้หมวกมาแล้วต้องได้ชุดครับ รองเท้าผมก็มีแล้วนะ ก็ผมไม่จำเป็นแล้วนะต้องรองเท้า ผมมีแล้วรองเท้านะไอที่มันเป็นขาวๆที่มันเป็นเสียง เนี่ยนะครับ ก็ผมไปหาเจอในกล่องนะครับ ก็ลงไปเล่นเจอกล่องมากมายหลายอย่างนะครับ ไปเจอมานะครับ ก็อืม ดีพอสมควรนะจ๊ะ โอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูแมป เออตรงไหนนะที่ผมเจอ โอเค ไปกันเลย ตรงนี้ครับ ลงไปกันเลยครับ นี่ตรงนี้แดงๆ นี่ไงแดงๆเนี่ย ขุดไม่ได้ครับ ตอนนี้เราขุดได้แล้ว นี่ครับ มันทำอะไรได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ แป๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้อ่ะอุ้ย สักครู่ครับ ตอนนี้ก็มา เราพร้อมที่จะบวกซอมบี้ตัวนี้แล้วนะครับ โอ้โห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  เป็นสิบ เป็นสิบเลย สลามซอมบี้มีครบ สลามซอมบี้มีครบ แป๊บหนึ่งหนวกหู แป๊บหนึ่ง เคลียร์กันตรงนี้ไหม โอเคครับ ซอมบี้ครับ ซอมบี้ เอ้ย skeleton ครับ หรือว่าโครงกระดูกนั่นเองนะ โครงกระดูกเดินได้นะครับ โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ ในหัวใจนี่ก็ไปหาเจอมานะครับ จะลงลึกกว่านี้นะครับ สักครู่ สักครู่ อุ้ย ปิรันย่า ปิรันย่าครับ เจอปิรันย่า อีสัตว์ เฮีย ชิบหายแล้ว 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 สักครู่ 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 แป๊บ แป๊บ อีเหี้ย เฮ้ย บวกกันใต้น้ำนี่แหละอะ โอเค มาครับขึ้นได้แล้ว อุ้ยเดี๋ยวพีนี่ skeleton อีกแล้ว skeleton นะครับ skeleton เยอะมากครับถ้ำนี้ ฮึบมาขึ้นมา โอเคครับเราจะไปหาแร่ม่วงอีกสักรอบหนึ่งนะ ก็ โอ้ย อุ้ยเดี๋ยวแป๊บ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  ทันไหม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 ใช่ใช่ใช่เข้ามาพ่อมึงสิ โอเคครับก็ ไปไปหากันต่อ เอาให้สลาม สลาม yellow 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 เอาไม่ถึงไม่ถึง อีเหี้ยอะไรไหนวะ มังมานี่อ่ะมาบวกเลยเนี่ยยืนบวกรอแล้วเนี่ยอ่ะมา มาดิมาดิ มาดิ มาเลยเนี่ยอ้าวตายง่ายจัง โหว่าเก่งไอ้สัสนี่ไงแร่ที่เราหาครับนี่ อ่ารู้สึกว่าจะพูดไม่พอตะกี้นะขออภัยนะ โอเคครับอย่ากด dislike กันเลยนะก็อาจจะหลุดบางคำต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเคจะพยายามให้หลุดมากแล้วกันนะ โอเคครับขุดลงแร่หาเหมืองเหมือนเดิมครับ อ่าเริ่มต้นมาได้ดีพอสมควรนะ โอเคครับก็ อ่ะ จะไปขุดแร่ตรงนั้นด้วยนะเจอแร่ครับตรงนั้นเอา แล้วเข้ามาอยู่ในรูได้ไงวะเนี่ย คือ เออรู้สึกว่าจะน้อยไปหน่อยนึง อืม คือ อ่า กูตกกระจายเลยวินั่นไงครับเจอแล้ว diamond ครับ น่าจะเป็น diamond นะครับก็ ถามว่าผมจะเอา diamond ไปทำไมครับนะ เออไอ Terraria นั่นก็จะน่าจะรู้ว่าทำเอาไปทำไมนะ ทุยไม่ได้เอาไปทำไมไอที่มันบอกว่าฮัลโหลฮัลโหล test test นั่นไม่ใช่ครับนั่น อันเป็นไมค์เครื่องเสียงนะครับแต่นี่จะเป็น เออเป็นแบบที่ยึดอะ เอาไม่ใช่ diamond เหรอ ที่ยึดอะไรที่มัน คล้ายๆสปริงอะยิงไปแล้วก็ ยิงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะแล้วมันจะไปเกาะตรงนั้นน่ะเออนั่นแหละผมจะไปทำนั่นแหละนะครับก็ ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะ แล้วจะคิดไปทั่วไปทำไมอะไรอีกนะโอ้ยตัวอะไรนะ คล้ายๆจะเป็นไส้เดือนดินนะครับ เราไม่ได้หวั่นครับ มาสิมาสิมาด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 ิรีเรียบร้อย ใครว่าเรากลัวครับมาสิ เราจะทำการขุดไปเรื่อยๆมีน้ำยาอะไรไหม เอออะไรเนี่ยสลาม อะไรช่างมันครับไม่เป็นไรครับ แคบตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆเลย เดินไปเรื่อยครับอืมรู้สึกว่าที่ pickaxe นี่จะขุดเร็วมากนะครับเนี่ย เอาอ่าเสร็จสิครับเข้ามาในมุม ขุดลงไปข้างล่างกันเลย skeleton ตัวนั้นก็กำลังเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ แน่ไหนวะ อีเดี๋ยวอ้าว กล่องวะ อืมเรามียังมีแล้ว เอ่อมีทองมีนี่มีนั่นนี่ไงครับเหรียญทองครับ อ่ะหาตั้งนาน กิน สักอึก ฆ่ามัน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  แค่ขุดลงไปเรื่อยๆเลย อ่ะอียุงนี่ก็มาอีกแล้วเนี่ย ตีครับเรียบร้อย อ่ะ ฟึบฟึบ อือหือ รู้เลยข้างล่างเต็มเลย แต่ข้างล่างมีกล่องอ่ะอยากเก็บกล่องอ่ะ งั้นเคลียร์ก็ได้วะ โอเค นี่ไงครับกล่องแร่ตำนานครับ เราจะ นี่ไงเจอแล้ว ขุดเก็บไปด้วยเลยครับ กล่องหายากนะครับเนี่ยกล่องหายาก โอเคของจะเต็มแล้วนะก็ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกไป แอปเปิลนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เอ่อทิ้งดินนี่ไปนี่ไป นี่ไป น้ำยามานี่ งับงับ อ๋อ ดวงตานี่จะเห็นสามารถมองเห็นแร่ได้นะก็ นี่ก็เป็นเอ่ออะไรวะ ฮึท่อ ไว้หายใจอืมมันเป็นอะไรที่ดูดีมากนะจ๊ะ ลงไปเรื่อยๆกันเลยนะจ๊ะ มีผึ้งว่ะ ผึ้งอ่ะ ผึ้งอ่ะผึ้ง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 อ่ะ เออถ้าเรากดลงไปก็เจอมีทำขุดสิครับไม่กลัวได้ไม่ได้วันครับผึ้งตัวเดียวครับ เราคิว มันเจอแวบๆนะตะกี้ กูว่าเนี่ยว่าแล้วไงล่ะ เจอจริงๆด้วย ยิงยิงยิง เคลียร์พึ่ง กินพึ่ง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  ไม่ได้แดกครับ อืม อ้าว เฮ้ย อีเค แป๊บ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  เฮ้ยเจอที่ไออัญเชิญโกเลมครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเย็ดเค โอ้ ที่อัญเชิญโกเลม ว้าว เราเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับที่อัญเชิญโกเลมครับ เป็นที่อัญเชิญเอ่อไอที่เป็นโกเลมตัวใหญ่ๆนะแต่เรายังต้องหาปากถ้ำครับ ขุดไปเลยครับขุดไปเลย อ่าเราเจอที่อัญเชิญโกเลมแล้วโว้ย แต่มันต้องมี password หรือกุญแจนั่นเองนะก็ต้องมีกุญแจด้วยแต่เรายังไม่มีนะก็ โอเคครับไปเลย ว้าวเฮ้ยอะไรสีเขียววะ อ่าไอ้เขียวเขียวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรนะตัวอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับแร่เขียวๆนี่ครับอือหือ สามารถเก็บไปทำเป็นดาบได้นะครับก็ แป๊บหนึ่ง อืม แร่สีม่วงคืออ้าวเฮ้ย ออกไม่ได้ โอเคเราขุดไปเรื่อยๆครับเรา อ่าที่อัญเชิญโกเลมครับตรงนั้นมีถ้ำด้วยว่ะขุดไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้ pickaxe เราขุดเร็วด้วยนะครับอืมไม่มีวันพังง่ายๆครับไปกันเลย เตรียมบวกไว้รอเลย นี่ครับเจอแล้วทางปากทางเข้าครับสลามมีเป็นร้อยเลย ลงไปบวกด้วยเลยเนี่ย เราชอบสายบูครับ อย่าเพิ่งหนีสิมานี่ โอเคเราเจอกล่อง เออ ปืนอีกแล้ว เก็บกระสุนมาเก็บนี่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 มา อ่าเรามีน้ำยาครับท่านผู้ชมใช้สิครับ อ่ามีของดีไม่ใช้มันไม่ได้ครับ หนึ่ง อือหือ เราจะมาลองเปิดปากถ้ำแบบสไตล์ง่ายๆกันนะครับตัวการ บึ้มเลย อันนี้ผมไม่รู้รู้แต่ที่อัญเชิญโกเลมเนี่ยมันจะต้องมี password หรือกุญแจ เป็นกุญแจเออ ไปละ บึ้ม อืมอืม ไม่สะทกสะท้าน แม้แต่อย่างใดเลย โอเคครับถือว่าเป็นแร่ที่เออเฮ้ยข้างบน สีฟ้าอ้าวอะไรนักหนาเนี่ย ขาค่ะ อ้า บ หามาตั้งนานกว่าจะเจอ พอจะเจอก็เจอง่ายๆนะ เยอะด้วย ขุดไปเลยครับ ว้าวเราเจอแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหวิ มีแมงมุมด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมีแมงมุมได้ยังไงวะ เฮ้ยมีแมงมุมด้วยเหรอ สัตว์สยองสยอง สยองละสยองละ ไอ้สัตว์ ถ้าเราขุดไปนี่ใช่เลยนะ เจอแน่ครับ ขุดไปนี่เจอแน่ ชัดๆเลย ชัดเจนเลยไม่ต้องพูดเลย เราเจอแน่ๆครับ แมงมุมเป็นขโยงเลยครับ อ๋อเป็นรังแมงมุมว่ะ เป็นรังแมงมุมนี่เองครับ อ้ายเดี๋ยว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 แต๋วแตกแต๋วแตกตะกี้ ฟาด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 ไส้ไรปานีครับฟาดไส้เลยฟาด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  ฟาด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 เราเจอรังแมงมุมครับท่านผู้ชมครับฟาดไปฟาดไปฟาดไป ฟาดไปฟาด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  ไม่ต้องปล่อยให้มันทำพันเลยกันเลยทีเดียวนะ ตามล่าสุดขอบฟ้าครับอุ้ย ไกลสุดขอบฟ้า ขวากน้ำทะเลกว้างใหญ่นะครับก็ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยคลิปตู ถ้าเราไปเจอทำทำไปเจอบอสนี่ไม่เอานะเฮ้ย ยังสู้ไม่ไหวนะบอสตอนนี้ ของยังกากเลย โยนลงไป กูไม่ไหวแล้ว มานำมากับพวกกูเลยมามามาขุดเลย อ๋อ ขอเก็บของก่อนละกัน เอ่อเก็บดินไป ต้นอ่อนนี่นี่เก็บไม่ได้ ดินดิน ดิน แล้วนี่คืออะไร อ้ายกูเป็นสไปเดอร์แมนโว้ย โว้ยซาเราเจอของดีครับท่านผู้ชม เจอของดีแล้วเจอของดีแล้ว เฮ้ย ว้าวเจอของดีครับท่านผู้ชม กูเป็นสไปเดอร์แมนได้แล้วอนาคตกูเป็นจริง ง้อ ที่ยิงใหญ่ครับท่านผู้ชมครับแม่เอาให้แมงมุมแมงมุมแมงมุมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหมาจากไหนเยอะแยะวะ อุ้ย เฮ้ยหัวใจ หัวใจหัวใจ หัวใจครับเก็บไป ไม่ได้สนแล้วยิงใหญ่อย่างเดียวยิงใหญ่เล่น เป็นสไปเดอร์แมนแล้วครับตอนนี้ เป็นสไปเดอร์แมนได้แล้วตอนนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปั๊บฟึบปั๊บฟึบปั๊บแฟบปั๊บฟึบ ปั๊บปั๊บปั๊บไปไปไป ฟึบมา โอเคครับตอนนี้เราก็ได้หัวใจนะครับก็ ปึ๊บนี้เป็นเล็กเริ่มเล็กลง เฮ้ยตัวอะไรวะ คลิปนี่ครับเราเจอกล่อง ที่เชิญบอสลูกตามานะครับก็ อืมไม่เป็นไรเราไม่ได้หวั่น นะครับจะมาก็มาครับเราไม่ได้หวั่นครับ เยี่ยมเราไม่มีไม่มีผ่านเราหรอกครับ ตายหมดครับตายหมดไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตายนะ ข้ามกันเลย ครับนี่เราเจอที่ยิ่งใหญ่ครับ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฟ้าบ ไปกันเลย อุ้ยเดี๋ยว skeleton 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 security เหรอไอสัตว์เออมันตำรวจ มันยามเออไม่ใช่ตำรวจไอสัตว์ ใช่หรือเปล่า security ไม่ยามก็ตำรวจอะผมจำไม่ได้ นะ เออตำรวจนี่ policeman หรือเปล่าเออน่าจะใช่ โอ้งงอังกฤษครับตกอังกฤษมากครับตอนนี้ โอ้ผมไม่เก่งอังกฤษนะ ไม่จะอวดฉลาดทำไมไม่รู้ แล้วผมอยากต้องการ diamond อะ ไม่มี diamond ให้เลยเหรอ คุณขุดไปเรื่อยๆเลย เอานี่ไงแร่ที่ผมต้องการอีก โอเคครับก็ไปเลย ขุดเก็บไว้เยอะๆครับแร่นี้ก็จะไปทำชุดเกราะนะครับก็ ตัวอะไรเนี่ย ค้างคาวค้างคาวถ้ำ ค้างคาวถ้ำใช่ไหมมึง ได้ได้ทำจัดให้ วิเจอลาวา มีหัวใจด้วยไม่สนลาวาเราสนหัวใจ นะครับก็ไปกันเลย อู้ ตกใจแป๊บ ตะกี้อะไร อุ้ยตกใจนึกว่าตกลาวาตาย อือหือเอาของเก็บไม่ได้ของเต็ม ปั๊บปั๊บ ก็เต็มตามปกติของมัน ฆ่าตัวตายครับ อ้าว เราอยู่ในลาวาได้อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย อ้าว จะ งงแป๊บ นั่นมันตะกี้อยู่ในลาวาได้เหรอ อืมโดนต้มเงินกูไปหมดเลย อ้าวเฮ้ยเงินยังอยู่วะฮะ เย้เจโอเคครับมาเผาแร่กันครับ รู้สึกเจ้าของเต็ม อืม เรายังมีกล่องอยู่ โอเคครับก็เก็บกล่องไป เก็บของเก็บของ อืม เอาของที่จำเป็นมานะครับก็ ก็จะประมาณนี้ของที่จำเป็น นี่อันนี้ไม่รู้ไปทำอะไรได้นะ อืม โอเค ไปเผาแร่กันเลย อ๋อ อ๋อ มาให้หมด มาให้หมดมาให้หมด อืม ดาบจัดมา เก็บไป ดาเมจสิบห้าครับดาบนี้ โอเค เยี่ยมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดครบเซตแล้วนะครับเย้ โอ้โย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 จอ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 โอเคครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ และ อ่าเราก็มีอะไรจะบอกครับ และสิ่งที่ผมลืมไม่ได้ครับเราเจอ ที่อัญเชิญบอสโกเลมแล้วครับ yes เค นะครับก็โอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าชอบกดแชร์นะสำหรับนี้ขอจบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย